ครับ เปิดหลวงปู่โต๊ะนะครับจัมโบ้สองนะครับ เนื้อเกสรนะครับ สวยๆเลยครับนี่ครับ คมชัด นิ้วมือ นิ้วเท้าหู คมชัดนะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ มีขี้ปิ้นด้านหลังครับ ห้าพันพร้อมส่งนะครับ เปิดห้าพันพร้อมส่งนะครับ สวยๆเลยครับ หลวงปู่โต๊ะครับ จัมโบ้สองเนื้อเกสรนะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อยู่ชลบุรีนาป่านะครับ ชลบุรีอำเภอเมืองนาป่านะครับ ใครสนใจมาดูที่บ้านก็ได้ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เส้นคมชัดลึกครับ ครับขี้ปิ้นหมดครับ มีขี้ปิ้นครับด้านหลังยันคมชัดนะครับ สวัสดีครับ